เกสรครับนิดนึง นี่ครับ มาเจอนี่หนึ่งรังครับ สงสัยน่าจะเกาะได้บ่เกิน5 วันนะยังบ่ย่อนเลยนะครับ ก้อนๆนะ ขี่รถผ่านมาเห็นพอดีนะ ตอนนี้ก็ออกมาวันนี้ออกมาเที่ยงฮะตอนเช้า ตีธุระฮะ เจออยู่ครับ ไม่ได้ตามตัวนะครับขี่ผ่านมาแล้วเห็น ดำๆก็เลยแวะเข้ามาดูครับ ใช่จริงๆนะฮะ ลมพัดยังไหวไปไหวมาเลยนะฮะ ยังสงสัยยังบ่มีรังฮะ น่าจะใหญ่ครับรังนี้ เดี๋ยวนับไปครับอีกประมาณ15 วันครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับ เดี๋ยวหาต่อครับ นะครับ ขี่มาข้างทางนะเห็นนกกระจาบคาเกาะอยู่บนนะ กิ่งไม้แห้งบนน้ำนะครับ สงสัยแล้วครับว่าต้องมีผึ้งเอาน้ำแน่นอนนะครับ เลยลงมาดูครับเห็นจริงๆครับ ลงมาปุ๊บมากินอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็บินเข้าไปข้างในนี่ เนี่ยตรงพุ่มนะ ข้ามพุ่มนี่ไปฮะบินแบบสูงแล้ว บินเลียดเลียดปลายยอดไม้ไปนะครับ ส่วนมากผึ้งเอาน้ำจะบกไกลนะครับผึ้ง ดูดน้ำนี่จะอยู่ใกล้ๆครับ ตั้งแต่ตามผึ้งมาก็บ่เคยเจอไก่ๆสักครั้งนะ อยู่ไกลหมดนะครับผึ้งเอาน้ำน่าจะมีในป่านี่นะครับ เดี๋ยวลองไปหาดูครับ เจอแล้วครับ นี่ รังมันค่อยใหญ่ครับ มันลมควันขึ้นกันดูครับ ผึ้งใหม่ครับไม่มีอะไรเลย โอ้ยเสียดายเสียดาย โอ้หันทรงสวยๆครับนึกจะมีแล้ว ไปครับทันได้ขึ้นแล้วเขย่าดูก่อนฮะ ย้ายจุดอีกแล้ว โอ้ยเสียดายเสียดายครับเสียดาย กำลังมาอยู่ครับ เดี๋ยวได้พึ่งใหม่ครับวันนี้สองรังละ มาครับ ไปหาใหม่ครับ นี่ครับตามตัวสักพักนะครับ เจอแล้วครับเกาะคอนเก่าครับ ครับเดี๋ยวขอจุดครบก่อนนะ หัวดำครบเรียบร้อยแล้วครบอันเก่านะครับ นี่อันที่ไปลนตะกี้นะรังที่สองที่มันนี่ แต่รังเปล่าๆขาวๆอะ ขอจุดครบก่อน โอ้ย ลืมเอาหมวกมาพร้อมนะครับ อยู่ในกระเป๋าครับ ครบติดยากจริง รังสวยแล้ว โอ้ขาจั๊ว โอ้ขาจั๊วครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องสักครู่ฮะ ไม่รู้มามีกิ่งไหมฮะ เนี่ย เกสรครับนิดนึง ร้อยครับ มา เดี๋ยวไข่ครับ เรียบร้อยครับ เหลืออยู่ กี่ถุงวะ โอ้ยเหลืออยู่2 ถุงละกูจะซื้อใหม่ละ คอนเก่าครับคอนเก่า นะฮะ <laughs> หมวกก็ไม่ได้เอามาฮะ ลืมครับอยู่ในกระเป๋ารถที่รถครับ อุ้ย เรียบร้อยครับนี่ ขาวๆเลย เอาไปไกลๆครับ เสียวครับเสียว ไม่ได้เอาหมวกมาครับ อันตรายครับอันตราย หมวกก็ไม่ได้เอามาแล้ว <laughs> จะใส่หมวกไอ้ตีแล้ว แต่ก็ใส่ได้ตีได้นะครับถ้าเพิ่งมาต่อยนะครับ แต่ต้องใส่หมวกไอ้โม่งมี ตะเกงกันหน้าก็ดีกว่าเปล่าๆครับเซฟกันไว้ก่อน แต่ไข่อยู่เนาะ สวยงาม ประมาณโลนึงอะ ขาวๆเลย เกือบเหี่ยวครับวันนี้ เจอสองรังแรก สองรังแรกนี่ อ่อนๆอ่อนก็อ่อนเกินนะยังมาใส่ไข่แล้วรังอ่อนๆแล้วรังหนึ่งรังน้อยฮะ รังแรกก็ใช่สงสัยกำลังเกาะครับรังแรก ได้จะกำลังเกาะครับ มันกระจุกอยู่ตรงกิ่งงอๆครับมันยังแบบ หย่อนไปครับถ้ามันหย่อนแล้วแสดงว่า น่าจะเริ่มเป็นรังแล้วครับแต่นี่ มันยังแบบหย่อนนะครับมันเป็นก้อนๆอยู่ฮะ น่าจะประมาณสักประมาณ10 วันนะฮะ10 วัน 15 วันนะครับน่าจะเอาได้ละแต่รังนี้ นี่ สวยๆรังนี้ โอ้เบ็ดกล้องหมดพอดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องคนมันหุมฮะขอบคุณครับ